สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนะสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมวิเคราะห์อาการไดชาร์จนะครับที่เสียนะฮะวันนี้เราจะพาไปถอดไดชาร์จกันนะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยทำนะครับ ติดตามผมได้เลยครับ ครับเราก็มาเริ่มถอดกันเลยนะครับ เริ่มจากปลดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาถอดลุ้นกันดูนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้าง นะ แล้วก็วิเคราะห์ครับว่าซ่อมคุ้มหรือซ่อมไม่คุ้มนะ สำหรับไดแบบนี้นะครับ ตูดปิดแบบนี้นะฮะกระทุ้งออกด้านหน้าครับ ออกมาแล้วนะครับ ดู แกนโรเตอร์ ก็สึกพอสมควรนะครับอ่า งานงอก นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ ไหม้ไปแล้วครับนะ ปกติมันจะต้องเป็น ต้องเป็นแบบนี้ นะครับเป็นทุ่นแบบนี้ นะ แต่ว่านี่ไหม้ไปแล้ว ถามว่าบัดกรีแล้วจะใช้ได้ไหม มันก็ มินเมครับ ได้เหมือนกันเลยฮะแต่ว่า ต้องเข้าใจนิดนึงไดเนี่ยทำงานมันมีความร้อนนะครับนะมีความร้อนในตัวมัน นะครับ แล้วรอยบัดกรีจะไม่ค่อยอยู่ นะครับรอยบัดกรีอาจจะหลุดอีกก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น เอ เดี๋ยวดูสภาพไปอื่นก่อน แปรงถ่านแปรงถ่านก็เริ่มหมดแล้วนะครับ ลูกปืนก็หนืดหนืด แต่หลักๆไอ้ตัวนี้ครับที่หนักใจนิดนึง มันซ่อมแล้วมันไม่ค่อยอยู่ครับนะ ที่บอกว่าหนักใจนิดนึงนะครับ ก็ซ่อมแล้วบัดตีแล้วเดี๋ยวก็หลุดอีกนะครับ นะหลุดอีกก็ต้องเรื่องยาวอีกครับถอดออกมาอีก เออ เอาเป็นว่า ผมน่าจะฟันธงว่าผมซื้อใหม่ดีกว่า นะครับ ซื้อใหม่ก็ เราๆ สองพันกว่าบาท นะครับ สองพัน กว่าๆเองได้ได้ไดใหม่นะครับ ไดตัวนี้ก็เก็บไว้เป็นอะไหล่ นะ อีกอย่างมันกรอบแตกหมดแล้วด้วยนะครับ เนี่ยแตกหมดแล้วแตกเป็นชิ้นๆเลย นะครับ นี่ฟันเฟินอะไรแตกหมดแล้วนะ อืม อ่าก็มาแล้วครับนะ เป็น ไดนะครับเป็นไดตัวนี้เป็นไดบิวนะครับเป็นไดบิวไดบิวนี่ก็คือเอ่อของมือสองนะครับไปซ่อมที่โรงงานแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับนะไดบิว นะ ก็บางบางชิ้นส่วนบางอะไหล่เขาก็เปลี่ยนใหม่นะครับนะบางตัวก็เป็นอะไหล่เก่านะครับ นะ บางตัวก็เป็นเก่านะครับ นะเช่นตัว connector นี้เป็นเก่า นะ นะครับก็สนนราคาก็ สองพันห้าสิบ บาทรวมส่ง นะครับค่าส่งจะแพงนิดนึงรู้สึกจะหกสิบบาทนะค่าส่ง นะ นี่ครับ ดูโดยรวมก็ใช้ได้ครับนะประกันด้วยประกันสามเดือน ครับยังลื่นดีอยู่นะ เป็นไดบิว นะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับ ว่าแล้วก็ประกอบกันเลยครับ จากนั้นก็ประกอบแบตนะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดู ขั้วแบตผมก็ไม่ค่อยดีแล้วนะ น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ คราวนี้ลองดูนะครับ อ่า ไม่ดับแล้ว นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ